นี้นะคะเราก็จะมาทำเห็ดฟางตะกร้าแบบใช้ต้นกล้วยนะคะ ซึ่งวิธีการแรกเนี่ยเราจะต้องหมักฟางก่อนนะคะ เราก็หาภาชนะหนึ่งอย่างนะคะ เพื่อสำหรับมาแช่ฟางนะคะ วันนี้เราก็จะใช้กระมังนะคะ แช่ฟางโดยใส่น้ำลงไปนะคะ แล้วก็ฟางมันก็จะเบา เราก็ต้องหาอะไรเนี่ยมาทับเพื่อให้ฟางเนี่ยจมน้ำนะคะะขั้นตอนต่อไปนะคะ เป็นขั้นตอนการขยี้เชื้อนั่นเองนะคะ เราก็แกะ ถุง นะคะ แกะเชื้อออกจากถุงเสร็จแล้วเราก็ขยี้ จากนั้นเราก็ใส่นะคะ อันแรกคือสีขาวก็คือแป้งข้าวเหนียวนั่นเองนะคะ ใส่ลงไปนะคะ ก็ตามที่ทางร้านเราได้ตวงเอาไว้ให้นะคะ หนึ่งถุงเชื้อต่อหนึ่งถุง แป้งข้าวเหนียวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอาหารเสริมนะคะ ก็ให้ไปแล้วนะคะ อ่าต่อไปก็จะเป็นอันนี้จะเป็นดินตามสูตรพิเศษของทางร้านเรานั่นเองนะคะ ก็ ทำการคลุกทั้งสามอย่างเนี่ย ให้เข้าเข้ากันนะคะ คือคลุกให้หมดให้ทั่วกันเลยนะคะ จากนั้นเราก็พักเอาไว้เป็นเวลาหนึ่งคืนนั่นเองนะคะ จากนั้นเราก็ ขั้นตอนการทำและขั้นตอนแรกคือสับค่ะ สับกล้วยนะคะ ไม่ต้องละเอียดแล้วก็ไม่ต้องใหญ่มากนะคะ ก็เป็นเหมือนดังรูปนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็นำฟางเนี่ยมาใส่ตะกร้าเป็นชั้นแรกนะคะ ซึ่งเราก็จะต้องกดฟางให้แน่นๆหน่อยนะคะ เพื่อให้เกิดความแน่นเนาะ จากนั้นเราก็ นำต้นกล้วยที่เราได้สับเนี่ยมาโรยบนฟางอีกหนึ่งชั้นนั่นเองนะคะ โรยไปให้ทั่วๆเลยนะคะ ก็จะได้ อย่างที่เห็นทุกคนเห็นเลยนะคะ พอเราใส่ไปแล้วนะคะ เราก็จะนำเชื้อที่เราได้เตรียมเอาไว้เมื่อคืนนะคะ มาวางไว้ให้ทั่วๆนะคะ แต่วางแค่ขอบตะกร้าเท่านั้นนะคะ ไม่ต้องไปวางให้ทั้งหมดนะคะอ่ะวางตามขอบตะกร้าเหมือนที่ทุกคนเห็นนะคะเนี่ยค่ะ ทางที่ดีก็จะยัดยัดยัดตามรูก็จะดีมากๆเลยนะคะอ่ะต่อไปทำชั้นที่สองค่ะ ก็จะเอา ฟางนะคะ มาวางนะคะ เหมือนเดิมทำเหมือนชั้นแรกเลยนะคะ ก็นำฟางมาวาง อันนี้มันมันดูน้อยไปเนาะก็อ่ะเอาอีกสักหน่อยหนึ่งนะคะ เพื่อให้เกิดความหนานะคะอ่ะวางลงไปค่ะ จากนั้นนะคะ ก็กดค่ะกดให้มันรู้สึกแน่นๆนะคะ เก็บความเรียบร้อยนิดหน่อยนะคะ ให้มันสวยงามนะคะ แล้วเราก็นำต้นกล้วยที่เราได้สับไว้นะคะ มา โรยให้ทั่วออยากจะบอกว่าต้นกล้วยนะคะ สับตอนนั้นแล้วก็ใส่ตอนนั้นเลยค่ะ ไม่จะไม่ต้องพักไว้หนึ่งคืนหรือ อ่าหนึ่งชั่วโมงอะไรอย่างงี้ไม่ต้องไม่ต้องให้เวลานะคะ สับปุ๊บใส่ปั๊บเลยนะคะอ่ะเราก็จะต้องใส่กับกล้วยต้นกล้วยเนี่ยให้ทั่วๆนะคะทีนี้ ชั้นชั้นบนสุดนะคะ เชื้อของเราจะต้องโปรยให้ทั่วเลยค่ะ ทั่วของตะกร้าเลยนะคะ ก็ไม่ต้องไปไว้ที่ขอบขอบตะกร้าเหมือนชั้นแรกนะคะ แต่ทางที่ดีนะคะ เราควรที่จะต้องยัดตามร่องขอบของตะกร้าด้านข้างด้วยนะคะ อ่ะทีนี้ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะต้องลดน้ำนะคะ ซึ่งน้ำที่เราลดเนี่ยจะต้องผสมกับน้ำหมักจุลินทรีย์ที่เป็นกรดสีน้ำตาลนะคะ อัตราส่วน หนึ่ง ช้อนโต๊ะต่อน้ำ สาม ลิตรนะคะ เราก็ผสมแล้วเราก็ราดลงไปให้ชุ่มนะคะ ซึ่งความชุ่มเนี่ยนะคะ ก็ต้องชุ่มให้ถึงด้านล่างเลยนะคะ แล้วก็ราดลงไปเยอะๆเลยนะคะ ไม่ต้องกลัวแฉะนะคะ ทีนี้เราก็ห่อนะคะนำถุงพลาสติกมาใส่ถุงพลาสติกนะคะ มัดให้แน่นเลยนะคะ ไม่ต้องให้มีอากาศเข้าไป ไม่ต้องเจาะรูถุงพลาสติกใดๆนะคะ แล้วเราก็วางไว้ที่บนพื้นที่มีความชื้น เสร็จแล้วเราก็นำถุงนะคะ สีดำหรืออะไรเนี่ยมาคลุมนะคะ เพื่อไม่ให้โดนแสงที่ที่เราจะวางเนี่ยจะต้องวางในที่ร่มนะคะ ให้พ้นจากแสงนั่นเองนะคะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยในสำหรับขั้นตอนวิธีการทำ